เผาขยะสิล่ะ เผาขยะ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มารับผิดชอบหม้อนึ่งข้าวซอยหลานพี่น้อง <laughs> หลานนึ่งไว้คือเอาวันละวันนี้เพิ่นไปเฮ็ดอย่างแนวอื่น เดี๋ยวผมก็นึ่งเมื่อกี้นี่มาละ โอ้ยพื้นเน่าไม่ดีบ่เลย
ไม่ดีเด้
เออ เดี๋ยวผมเด้อ นั่นต้องตรงนี้เขาวัน สาธุ ไปหามาก็ได้ใส่ที่ละพี่น้อง ใครอยู่บ้านเฮามันเป็นบ้านท้ายหมู่บ้าน ติดป่าติดโคก <laughs> เอากะสิว่าป่ากับบ่ป่าปานใดเด้ ซุมื้อนี้เจริญแล้วเด้ คนหลั่งมาอยู่นำหลายหลังแล้ว แต่ว่ามันนั่งอันใกล้บรรยากาศตรงหน้า สายข่อยขอยก็มา ฟังเสียงนกเขาขันเนาะก็เบิ่งตะเว็นโผล่จากต้นไม้พี่น้อง พอดีตะเว็นก็ขึ้นจากต้นไม้ ตื่นมันอัตโนมัติโลดพี่น้อง เคยตื่นมื้อละจักโมงมันก็สิฮอดเวลามันก็ตื่นเองอัตโนมัติคนเฮาเนาะ เคยตื่นตี 5 ก็ตื่นตี 5 เคยตื่น 6 โมงเช้า ฮอด 6 โมงเช้ามันก็ตื่นเองโลด บ่ต้องมีนาฬิกาปลุก อันนี้ก็สิใส่จนกว่าว่า มันสิหลุดออกจากกันบ่ล่ะพี่น้อง เตาก็ได้ ตราบใดยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไป จนกว่ามันสิหลุบัวหมดแล้วเนาะพี่น้อง ทนอีหลีเด้ เตารุ่นนี้ เตารุ่นจุฟืนได้นี่มันดี ฟังเสียงนกเขา พี่น้องว่าธรรมชาติดีบ่ เฮียนว่าเป็นนะ ฟังสิ ยามมื้อเช้าก็มาขันลัดกันเดียวพี่น้อง เอามานี่ฟืนโดนน้อยมันยัดดูไร จัดฟืนโดนใหญ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ฟืนโดนน้อยเดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมด โดนใหญ่มัน แต่ว่าโดนใหญ่นี่มันก็ คันได้เป็นไม้แห้งก็ดอกกระเดี้ยนะ มันยังเป็นไม้เป็นจักหน่อย มันก็เลยจะควนแหน่จักหน่อย แต่ก็ติดเพื่อน โอ้ หม้อข้าวไป คือบ่เป็นตาย้านแท้เนาะ ต้องค่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เตามันบ่ค่อยดีแล้ว บึ้มลงมา หม้อเขามันเตามันก็เริ่ม <laughs> อ่อนทางพุ่นกะเผาขยะพี่น้องเผาขยะบ่
ขอขยะก่อน
เออมันเผาขยะพี่น้อง เรา มองเผาขยะมองไม่พี่น้อง มันจัง ขุดหลุมลงไปจังหน่อย พอดีเลย ไก่สุกแล้วสิอุ่นแนวกินหาแนวกินมาเฮ็ดแล้วบาดที่นี่เนาะพี่น้อง ทอดปลาพี่น้องครับ น้ำมันเดือดแล้ว น้ำมันหลายๆ ฮะ
ให้มันใหม่เหลืองๆจังพริก
บ่
นั่นเนื้อเล็ก
บ่ลองพริกมันซื้อมันลงไหม มันนี่ก็ปล่อยเลยบัด ปิดฝาไปน้ำก่อน พริกเข้าไป ผมไปรวด10-20หน่วยรวด พริกเข้าไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมขาดบ่ได้ เทียม ขาดบ่ได้ เทียม แป้งนัวแม่มันกระเด็น น้ำตาลด้วย ใกล้สุกไปคุณนาย ยามมันใหม่เลยบริเวณไฟแห้ง เออ เราได้เห็นมันคอยไปเรื่อย ลูกหลาเบิ้งให้หน้าหน่อยเด้อหน้าต่ำมันนี่ เบิ้งซื่อๆยามมันใหม่ โอ้ ถั่วบัดทีนี้โอ้ถั่วกับบักถั่วอันนั้นเดี๋ยวเด่นดิ บักถั่วมันอันเริ่มมัน แก่แล้วลูกละ
เอาบ่วงอันคนกาแฟมาให้ข่อยนะคะพวงน้อยๆข่อยนะ
บักถั่วนี่เขาต้องตำซะก่อนเลยพี่น้อง ให้มันกินง่ายก่อน
เอ้า เครื่องไม้บัดนี้
<laughs>
เอ้ย120 บาทคุณน่ะนี่อันเดียวนี่
คือแพงแท้
แพงไหน
โอ้ช้อนกาแฟนี่นะ
เขามียี่ห้อเด้
เออ <laughs> เงินโบราณว่าของมียี่ห้อใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวนะ
มะนาว เสียดายหน่อยหน่อยปาดหน่อยหน่อยใส่ก่อนพี่น้อง หน่อยก็น้ำไหล คนน่ะ เขียเล่น ข่อยเปียงเถอะเด้พี่น้องไอ้บ่เขียเล่น บ่เขียเล่นกับข่อยกับบักนาวนี่เปลืองบ่เป็นสิเปลืองอันนี้ล่ะ โอ้เขียเล่นหน่วยนี่แม่ นาวใส่แล้วแป้งนัวใส่แล้วปลาแดก ปลาแดกกระสูตร บวงเคิง โอ้ยหามเลยเนาะ เดี๋ยวว่าน้ำปลาใส่บ่หลายบัดนี้ อ๋อ น้ำตาลก็ใส่แล้วแป้งนัวใส่แล้วยังก็ใส่แล้ว เงาทั้งตัว เพื่อน นี่ มาซิมพอดี อ๋อซิมดูดูละเอา บวงเกินโคกไปแล้วบัดทีนี้เอาดูละซิมเบิ่ง
ตอนนึง
พูดความจริง
โอ๊ยหนีกัน
ขาดอะไร ฮะ ขาดอะไรจางหรือเปล่า
บ่จางแซ่บแล้ว
โอ้พี่น้องเป็นได แซ่บแล้วแล้วนะที่มึงรู้บัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง พ่อนั่นนี่เนาะ ยอมง่ายว่าน้ำปลาจังหน่อยแล้วเนาะ พอ ไปนี่แล้วพอกินนั่นเอา เดี๋ยวร้านที่ว่ามันเป็นซิมไปซื้อนั่นซื้อแป๊บสวัสดีครับพี่น้องมา
สวัสดีเด้อจ้า
วันนี้ก็ได้เมนูเด็ด <laughs> เอาน้องม่อนสดบ่
บ่ได้ เอามาจกเขามาสิป้อนเขาลูก
จับพึ่งเอา
กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
มาพี่น้องมา
กินปลาปลาทอดเนาะ
นี่ทอดก่อนเนี่ย สีป้อนเป็น
พี่น้อง
อืม อืม
จ้ามัน
อืม
เขาวาดรูปอยู่ เขาเบิ่งเขาก็เบิ่งการ์ตูนวาดรูป
อืม เราเด็ดเนาะเดี๋ยวยังไง เออมาโหลดมา
มันน่าน้อยมันเบิ่งวาดรูปมันน่ะมันจังวาดเป็น
อืม
กินปลาทอด เอาปลาเอา มันตะกี้ก็คือกิน
อืม
สะออนแท้เนาะ
พออุตส่าห์ตั้งใจทอด
เออ มาปลาค่ายขึ้น
ตั้งใจทอดให้
เอา บ่กินดอกกินแตะไคร่นี่แหละ
อืม อาหารกองมาดีๆก็เท่ เพิ่นมากินดอกเออ
ไข่อันนี้ค่ะ
อาหารกองมาทุกข่อยไปที่
สะออน
อืม
เอากิน
อืม
ขี้ปากมันนี่
บ่หางกลับมาคือเยอะ เอาถอยไปอีกหน่อย เออความงาม กินนู้นละกิน อันนี้ปิดฝาไว้อีกหน่อยน่าอุ่นแล้วเนี่ย
อ่า
นี่จะไปยัง
อืม
มือเป็นไม่ได้กระปูน
อืม อืม จังไง น่าเห็นไหมที่ตอนแล้วตอนไปตอนมันเลย อืม ปลาสองตัวกินอยึดสองมือ <laughs> มันได้หลาย
ปลาตัวละโลกว่าเนาะ
อืม ตำบักถั่วมันจะมันนำปลาแดก
ตำถั่วแหละแซ่บสุด
บ่ได้กินเด้บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
ซื้อซอยน่ะคือมี ไปซื้อซอยคือมีแต่มักถั่วเศร้าๆแบบนี้
ร้านอันเราขายหมู เราขายผักนำเลย
อ๋อ แล้วคือฮู้จักกันมี
ที่ไก่มั้ง
อ้าวมันแบบว่าเราขายเครื่องเลย เราขายผักนำ
ขี่ไกลบ่เจ้าคือพ่อว่ามันมีเจ้าไปซื้ออยู่หั่น
เอาแต่ว่า
บ่มีหม้องหนึ่งก็ไปหม้องหนึ่ง
เออ มันกลับมาอยู่ว่าบ่ได้มันนี่
เออ แล้วบ่ได้ตังค์
เชียงหญ้าให้ปลูกเอา
มีหลานก็ได้อาศัยอยู่พี่น้อง
มักถั่ว
ที่นี่อาศัยได้ย้อนอยู่ มาให้ไปซื้อยังมาเช้าประมาณ4 ชั่วโมงกลับมา <laughs> ผู้ทานนอนหลับ
เออ
<laughs> บ่หยอกเพิ่นนะ บ่หยอกเพิ่น แต่ได้ย้อนนี่ดียอมรับมีหลานยอมดีก็บ่มี หนึ่งมันได้เฮ็ดหยังช่วยข่อยไหม
ได้ย้อนเราบอกซ้ำๆเอา
น่าเฮ็ดอันหนึ่งเพิ่นเฮ็ดอันหนึ่ง
เอา
แต่อยู่กับน้องม่นเนาะผู้หนึ่งยากลูกแล้วผู้หนึ่งไปเฮ็ดแนวกินโอ้หนักนะทั้งกี่แล่นไปร้านค้าแล้วนี่เนาะอันคิดดีๆหนักเด้พี่น้อง มีหลานมาก็ซอยไปได้หลายเติบเด้
อันนี้ก็ยากมานางไปจากแอบก็แอบ
เออ
ใหญ่แล้วยังอนอยู่
มีหลานนี่ดีขนาดเติบอยู่ยอมรับ เพราะว่านางมนต์นักเอาเวลามายามลูกเรา ไปทั้งที่เฮ็ดทั้งที่เรียนไปร้านค้าเว้ยมันธรรมดานะ อันนี้มีหลานมากผู้หนึ่งถือหนึ่งผู้หนึ่งถือหนึ่ง
นี่แล้วก็อยู่นี่ละ
ดี มันอยู่น้ำก็เต็มใจหน้าอยู่เลย ไม่ต้องคิดยังไง
<laughs> เอาเป็นคนใส่ดิ
บ่ <laughs> หน้ามีเงินหน่อยหน้าก็ให้หน่อยมีเงินหลายหน้าก็ให้หลายก็ได้ใส่ซื้อย่ำเงินเดือนเขาบอกเขาก็ให้กัน อยู่ใจจะได้กินฟรีอยู่ฟรีให้เงินดีๆ <laughs> มันมีอีกแล้ว
ก็ได้กินดีอยู่นะ
แม่น
ก็บ่ได้ลำ อดหิวปานนั้นเห็นว่าค่ะนะ
กันอยู่ส่วนมากหน้าก็เฮ็ดเด้เพราะว่าหน้ามั่นใจกันหน้าปล่อยเพิ่นเฮ็ดเนี่ยก็ย่านเขาบ่ได้กิน แต่หน้าก็เฮ็ดเป็นนางๆอยู่ หน้าเฮ็ดคลิปเนาะหน้าก็ต้อง เฮ็ดเอาเอง
เจ็บตาโอ้ยแมงไหม้เข้าตาลูกชี้ตา บวมตา
เอาโอเคเนาะหลานเนาะไอ้ร้านก็กินแซ่บๆพี่น้องตอนเดียวขออิ่มหน่อย เอากินข้าวกันดีครับ